สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้ป้าและลุงออกมาทำงานค่ะ แต่คลิปนี้จะพามาดูความน่ารักของน้องกวางค่ะ เมื่อเรามาถึงน้องกวางมาเดินกันอยู่หลังบ้านนั่นแม่เขาค่ะ สองตัวแม่และลูก ส่วนลูก ยังลงคงและเล็มกินหญ้าอยู่อีกที่หนึ่ง นั่นค่ะ เด็กน้อยลูกของคุณแม่เขากำลังกินหญ้าอยู่อย่างเพลิดเพลิน เขาไม่เห็นเราแต่แม่เขาเห็นเราค่ะ แม่เขาเพียงค่อยๆเดินห่างออกไป ส่วนลูกยังคงกินหญ้าอยู่ที่เดิม เพียงสักครู่เดียวแม่ก็วิ่งไปทางลูกแล้ว ทั้งกวางแม่และลูกทั้งสองตัวก็พากันวิ่งเข้าไปในป่าค่ะ บรรยากาศที่นี่ ตอนหลังตรงหลังบ้านเป็นสนามกว้าง หน้าบ้านก็เป็นสนามกว้าง ทำให้ดูแล้วไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วบ้านหลังนี้อยู่อย่างโดดเดี่ยวและห่างไกลบ้านของผู้อื่น อย่างมากทีเดียว ที่ป้าอ้อยเดินไปนู้นด้านหลังคือป่าทึบ และเป็นเนินเขาที่เตี้ยลงไปเรื่อยๆ ทำให้เมื่อเรามองจากตรงนี้เราจะไม่เห็นความทึบของป่า ดูต้นไม้แต่ละต้นสิคะ ทั้งสูงใหญ่ อายุของต้นไม้เหล่านี้คงนานมากทีเดียว บ้านของเธอร่มรื่นและน่าอยู่มาก แต่เสียดายค่ะ บ้านหลังใหญ่เธออยู่เพียงคนเดียว นู่นแหละค่ะ คือบ้านของเธอนี่มองไกลๆจากด้านในป่า ป้าอ้อยมาก็ได้เดินสำรวจไปโดยทั่ว ด้านหลังด้านข้างลงไปทางนี้ เป็นป่าและเป็นเนินที่ต่ำลงไปจากบนเขา ต่ำลงไปเรื่อยๆ และเป็นป่าทึบ น่าจะมีบรรดาสัตว์ป่าและกวางป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก น้องกวางแม่ลูกน่าจะคุ้นเคยกับบริเวณนี้และคงจะมากันเกือบทุกวัน เพราะเมื่อเรามาถึง เขาไม่มีปฏิกิริยาว่าจะกลัวเราหรือจะรีบหนีไป ซึ่งโดยปกติจะไม่ได้เห็นกวางแถวนี้ใกล้ชิดนัก เพราะแค่มีเสียงก็จะพากันวิ่งหนี จะให้ดีอาจจะไปยืนห่างๆแล้วมองเรา แต่คุณแม่ตัวนี้กลับเดินอย่างเพลิดเพลินใจหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการมาชมน้องกวางและบ้านในป่าแห่งนี้ และหวังเช่นเคยว่าเราจะได้พบเพื่อนๆกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดี ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัวโดยทั่วกัน สวัสดีค่ะ